เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่ะโอเค ต่อมาข้อ สิบสาม ครับ เขาบอกว่ากำหนดรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ บี ซี โดยที่ด้าน เอ ซี เนี่ยเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก จงแสดงว่า เอ บี กำลังสองบวก บี ซี กำลังสองเท่ากับ เอ ซี กำลังสองอ่ะโอเค ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวพี่ขอวาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมาก่อนนะ อ่ะประมาณนี้ ฟึบ แล้วก็อ่ะประมาณนี้ฟึบ แล้วก็อ่ะฟึบ นะโอเค มุมฉาก A B C อ่ะโอเค คือคือถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยนะ เราจะเห็นอะไรเล็กน้อยอ่ะ A B แล้วก็ B C แล้วก็เนี่ย เห็นไหม A C โอเคนะอ่ะพี่พยายามเขียนให้ไม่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 ทับอยู่โอเคนะอ่ะคือเราจะสามารถเขียนได้ว่าเจ้าเวกเตอร์ เอ ซี เนี่ย มันเกิดมาจาก ไปไป เอ บี ทางแกน x เนี่ยเนี่ย เอ บี หน่วยแล้วก็ R บี ซี หน่วยขึ้นขึ้นบน บี ซี หน่วย โอเคปะอย่างนี้แล้วกันเขียนอย่างนี้แล้วกันโอเคนะโทษทีอ่ะเพราะฉะนั้น F เอ ซี เนี่ยถ้าเราใส่ F ให้มันเนี่ยพี่ก็จะได้ root F A B กำลังสองบวก F B C กำลังสองอ่ะกำลังสองทั้งสองฝั่งก็จะได้ F A C กำลังสองเท่ากับ F A B กำลังสองอ่ะก็ root ก็หายไปว่างั้น อย่างนี้ถูกปะอ่ะพอเป็นเวกเตอร์เนี่ยคือคือพอเป็นเวกเตอร์เนี่ยมันจะบอกว่าอ่ะ A ชี้ไป C นะเออ C ไป A มันก็อ่ะเป็นลบ ซี เอ ก็ว่าไปแต่ว่าเออ เอ ซี กับ ซี เอ ระยะทางตอนนี้มันเท่ากันไงถ้าสมมติพูดถึงด้านถูกปะเออพี่ก็บอกว่าอ่ะจริงๆอ่ะเขียนเป็นอย่างนี้ก็ได้ฟึบไม่ต้องเขียนเป็นเวกเตอร์ก็ได้อ่ะเขียนเป็นอย่างนี้ก็ได้โอเคเนอะอ่ะเห็นไหมแล้วก็ตรงกันเลยอ่ะสลับสลับที่นิดหน่อยเห็นไหมเออก็ประมาณนี้ใช้เวกเตอร์มาช่วยนิดนึงอ่ะก็นิยามของขนาดของเวกเตอร์แหละนะเออประมาณนั้นนะครับผมเออก็ถ้าเราตั้งไอ้นี่ได้ก็สุดท้ายก็แก้ได้อยู่แล้วนะโอเคข้อสิบสามก็เรียบร้อยครับจบลงแต่เพียงเท่านี้นะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
หนังสือดีแต่ยังอ่านไม่เข้าใจ มีคลิปความรู้อธิบายไว้ให้ด้วยนะ โห ดีจัง